ธรรมะคำสอน จากหนังสือชนะเลิศรางวัลยูเนสโกแห่งสหประชาชาติ แก่นพุทธศาสตร์ พุทธทาสภิกขุ เมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2504 ท่านพุทธทาสภิกขุได้เข้ามากรุงเทพมหานครเพื่องานประกาศธรรมะ คณะนายแพทย์แห่งโรงพยาบาลศิริราช ร่วมด้วยนักศึกษาวิชาแพทย์ณโรงพยาบาลนั้น ได้นิมนต์ท่านแสดงปาฐกถาธรรมรวม3 ครั้ง ปรากฏว่า ข้อความที่ท่านแสดงนั้นคือใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนา อันเป็นเรื่องย่อเอาแต่แก่นของพุทธธรรมมากล่าวเหมือนกับบอกว่า สิ่งสำคัญที่ชาวพุทธควรศึกษาควรปฏิบัติอยู่ตรงนี้ เป็นการตัดปัญหายุ่งยาก มีประการต่างๆที่ชอบเถียงกันในเรื่องหลักของพุทธธรรม ท่านนำพระพุทธดำรัสมาบอกให้ทราบว่า ใจความแท้ๆนั้นคืออะไร ต่อมาท่านแสดงอีกครั้งถึงเรื่องความว่าง อันเป็นใจความสำคัญที่ควรสนใจมาก เราได้ยินพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า นิพพานังปรมังสุญญัง อันแปลว่าพระนิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่ง แต่ยังไม่ทราบชัดว่าว่างอย่างไร ความว่างอยู่ที่ตรงไหน ถ้าได้ฟังกันนี้อันว่าด้วยความว่างแล้วจะชัดเจนขึ้นและมองเห็นว่าพระนิพพานเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจเข้าถึงได้ในชีวิตนี้ ครั้งต่อมาท่านพูดถึงเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่อเป็นอยู่ด้วยความว่าง เป็นการชี้ทางให้เดินตรงไปตามแนวนี้ เป็นเรื่องที่ชาวโลกผู้หมกมุ่นในการงานควรศึกษาพึงนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพราะการปฏิบัติตนตามวิธีเพื่อเป็นอยู่ด้วยความว่างจะช่วยให้อยู่อย่างสงบ ป้องกันโรคทางวิญญาณได้เป็นอย่างดี ปาฐกถาทั้งสามครั้งนี้เป็นที่พอใจ คณะนายแพทย์เป็นอย่างมาก จึงได้ถอดจากเครื่องอัดเสียงมาเป็นตัวหนังสือ อ่านแล้วก็พอใจใครจะให้ได้อ่านกันทั่วถึง จึงคิดกันว่า ควรจะพิมพ์เป็นเล่มให้แพร่หลาย ประจวบกับท่านพุทธทาสกำลังสร้างโรงมหรสพทางวิญญาณอยู่ นายแพทย์ผู้หนึ่งได้นำความเรื่องนี้ไปหารืออาตมา อาตมาเห็นด้วย หนังสือเล่มนี้จึงได้เกิดขึ้นด้วยประการฉนี้ ท่านซื้อหนังสือนี้ไปอ่านซื้อซีดีนี้ไปฟัง ท่านได้กุศลทำบุญถึงสองสถาน กระสุนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว แต่ว่าหนังสือหรือซีดีเรื่องนี้เป็นธรรมะส่วนลึกในพระพุทธศาสนา ย่อมยากบ้างเป็นธรรมดา ผู้อ่านผู้ฟังจึงต้องฟังและอ่านด้วยความตั้งใจ อ่านช้าๆฟังช้าๆคิดตามไปด้วย อย่าทิ้งเสียเมื่ออ่านบทแรกฟังบทแรกแล้วไม่เข้าใจ จงพยายามอ่านและฟัง ฟังและอ่านด้วยจิตใจที่เยือกเย็นสงบจนเข้าใจชัด ท่านจะได้รับประโยชน์ตามควรอย่างคุ้มค่าสมกับที่ท่านได้พบพระพุทธศาสนา อย่างน้อยๆท่านก็รู้เองว่า แก่นแท้ของพระพุทธศาสนานั่นอยู่ตรงนี้เอง ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษดิ์ ปากเกร็ด นนทบุรี